สบายดีพี่น้องสิพามาเก็บหมากมาลาเนาะบะฮู้บางที่ย่านแม่นวดเนี่ยเป็นงวดสุดท้ายเพราะว่ามันสีหนาวละเมื่อทิศนี้มันกะนั่น่ะทิ่นี่แบบทิศนี้มันกันเริ่มอ่าเมื่อทิศนี้แหละที่มันฮ้อนแล้วทิศหน้ามันก็เริ่มมันอากาศมันก็เริ่มเย็นๆแล้วเห็นบ่าจุเจ้าใบหมอกใบไม้มันก็ลนเริ่มลนเริ่มอย่างละเฮ้ย ไปเก็บอ่าพักเนอกเก็บพักแล้วก็เก็บหมากม้าละไปน้ำย่านนี้เก็บสุดี่สุดสุดท้ายก่ับพ่อจ๊ะเดดับไฟเก็บแดรละก็มีพักก็ได้กระตูวซัดแหละพาเบิงพักมาพี่น้องพักอันนี้ต้นมักอัน ปักทั่วภูนะซื้อเสียเงินเซือมันอ่าน้ำซ้ำหินซ้ำ,นนซำให้คนสวนเก็บตา่างบ้านมึงเด้อปินใหนเบิง่งตอนนี้เขากำลังเก็บผักขาดเนาะ ราะว่าต้องได้เอามันเบิดแล้วพราะว่ามันั่นมันสีหนาวแล้วมันขับวนใหญ,ญ่โตละพักเขากัไอย่างบางเลยล่ย่านโบมีบอลว่ายมาด้วยกนเขาเบิดนี่ตัวไหที่ว่ามันยังบอลนเขาับบอลตากเถื่อนเนาะคือซันาดรี่เขากับบเฝ้าตากเถื่อปีหน้าแล้วจังอันนั้นใหม่ปลูกใหม่แต่ว่ามันขึ้นเย้ะนี่นะผ่านพักคาดเอ้ยโบแมนแมงก่อนพักนอกกับพักผ่านพักนอกกับพักเอ,อยียงมาลืม ข้าวท้องอะนะมันขึ้นเองมันไม่ออกกันข้างนอกพักข้าวท้องมันขึ้นเองเหมือนนั้นปีนาเขาปุ๋กแล้วมันก็อยู่ฝันห้างมันก็อยู่ในดินเลยอ๋อเจ็บห้างมันอยู่ในดินเจ็บพงนอกมันออเอาทั้งห้างนล้วมันคือเสีันะบอบ่วบห้ามันป้าห้างมันอยู่ลุมหมดแหละลายลายหญามันเอาแต่ทั้งเทิงมัน่บ่เล่นเขาก็เก็บคือไก่อ๋อห้ามันจะง่อย เราเอาหน่อยหนึ่งก็ได้ให้อาจารย์จัดการมือนี่อาจารย์สำนานเรื่องนั้นสำนานเรื่องผูกฝังสิบเอ้าเรื่องอันตลกอันหนึ่งห้ฟังจ้าเจ้าข่อยข่อยมาใหม่ใม่มากันาดาใหม่ๆอ่ะนะ คุณสามีท่านสุนทรพันบอกขอไปปลูกพักปลูกพักพักสีม่วงอะนะพักพักแมงแครงอะนะจะเอามาได้ทั้งไหนบุญเลยลืมละผู้เดีวดใหู้ปลูกข่อยกับบุู้จักแล้วนาะบอข่อยปลูกข่อยกับปกไปปลูกนอตบอเคยปลูกพักบุญมันบุเคยปลูกไปอย่างบุบเคยปลูกเขาบุมีหัวบุมีสวนเด้แต่ก่อนมันบอเขาปลูกเป็นเขาก็อยู่ในเวียงจันทร์เขาบุนี่บุได้มีดินมีดอนมีหัวมีสวนเนาะตะกี้ ก็ก็บห่อยไปปลูกบบฮ้อนห,าหน่านาทีก็ก็นแล้วแหละปลูกบบฮ้อนห,าหน่านาทีปลูกแล้วละยางเขามาอาจารย์ถามเอาเจ้าคือปลูกแล้วแล้ววันนี้เออวะาเจ้าคือปลูกแล้ววะสิปิญาย่างปลูกพักแล้วออกไปเบิงผู <laughs> ้บริเังไดแล้วออกไปเบิงก้อยกับกรรมเป็นกาเป็นกรรมยัดใ่คิดดินนั่ะแหละแล้วก็ปลูกว่าเป็นเนาะกรรหนึ่งการรนึ่ง ทำอย่างก็จุ้มละห้าต้นสิบต้นนะยมยมยมใส่ซีดินเอาดินปกแล้วเขามาในเงอนมาล่อไปโอ้ยผู้ใดสิไปปลูกเจียงซีแล้วปะเขาก็ต้องปลูกเ่อะละต้นเถอละต้นกับบ้งหัวแล้วเนาะบอกเขาไปปลูกว่าได้บอกเขากับผเคยปลูกพักคอยปลูกว่าเปลี่ยนคอยกัเป็นกรรมเป็นกรรมแล้วและใส่นะพ่าที่าผักหน่อมึงมึงใส่เบิ้งจุเจ้าพวกเจ้าเบิ้งรือพักหน่อ่อย โตัวๆๆๆๆๆนะอู้ยกระพักหนอกไปร้อ,อ,อ,อนเนาะหากมันหากมันมเอาไปปลูกได้เลยได้จีเจ้ากินก็นได้อันนี้มันค่อยข่าออมาน้ำปลสมเอามาน้ำปลาเกื่อของนั้นอาจารย์นี่แหละบุริสตัวไปเอา,อาพอัาห่หน,นอเ,เ,อเ,อเอามาใส่พอดไม้หน่อหนึ่งแล้วค็ใส่ถั่วเลี้ยาเอามาแต่ปีกไก่ปีกกรอนี่ร้อน ไก่เน,น,นี้เนะปีนี่นแหละปีนี่เนี่ยและโอ้ีไก่เนีเราอนเน่อเดมันยำสนุนเอาไว้ในเฮงือนเราบอนี้มันอันนาบันยำมันอันสปริงมาเราวู้ข่อยเขามาเพิปลูกไซนี่และปลูก่ขคิดินนี่แหละมันการเห็นบอกเปลี่ยนแท้เปลนวาตอนบมีอันนั้นซองาง่ัยาอยากินบอย้นีหลายแล้วขจนบยา ก็เอาไปเห็ดซุป,ปเหมือนเ้ยแซ่บเมื่อนั้นขอเห็ดซุปหอยซุปผักนอกหอยซุปผักนอกพักนอกผักคาดผักบงใส่กันเมื่อน,นั้นแม,ม่นว่าสามพักปะผักนอกผักคาดผักบงหอยซุปใส่กันแซ่บแซ่บจุเจ้าจะน้าไปเก็บกันมือนมาลาอยู่เบื้องนั้นเนาะ กินเบียร์น่อยนึงครับคุสามีมาหนี่งคับคุส่วนฮะ,ะเก็บโลดเอาคสกินน<ม>ันนี้กอนซูซ<ม>ิมิเดี๋ยวเดีไปเก็บน้ำกินอันนี้คำหนึ่งังดแจง กินซูซีมี่จูเจ้ากินซูซีมี่กืมตาเขาอยู่เนี่ยปางมาลาสิไปเก็บตื่มอยู่ เรเา,เาเคล็ดเขาข้าเก็บมืดมานั้นแค่าจารนมันผู้เก็บเห็นบไหมใส่เด้อนั่นกระสูตรพอดมาช่วยเราเอากระตามาดูเจ็ดก้อนทีหนึ่งแล้วน้ำออกมาพอด คยเฮ็เดคณะคอยเฮ็ดขรปุ้นหน้ามังหลวงอยู่ในเงอน,น,นตัวมาเก็บตะเวนขวาอยู่ใน,งน,นเงอนอนไเก็บก่อนขอระบอกคนา,ายุดก้อนหา้าคอยขอขอกหลยคมัน มือมขหอขันห่อนมดเอาไว้เนี่ยปวดแขนนี่นิขันห้อนมดปีคืออยู่มังลาวนี่เขาแห้งสิได้กลิ่นลายอยู่ลาวจะมาห้อนลายแต่ถ้าข่านออกแดดดีกว่าสิบวัได้กิน่นห้อนลายกับข่านออกแดดดีกว่านอ้อโอเคไปเก็บหมกัมกมาลานะวันนี้เนาะเล่นนี่หว่า พังหน่อกับพักค่าเล่นหาั่มาละพักอันเท้วกันยังงามเจ็บข่อยกันยังบบง,งามงามเกมมักเล่นมันนี่นะ,ะเ๋าว Ừ. Ừ. phạc bằng nháy. Phạc hầu. Đường này ừ. có ăn đâu đây. Nó cũng phải. Nâng. em chú cháu. À, kép bữa Têm cà cà tay ra đây bunako kia nó cà bunyo kìm cà tay chắp mưa mùa mầm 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 ป่านป่านป่าโ in อ้ยในในในหน่วยหนึงวันนี่ในมัน um, ขุดบจกคราครับหนึ่งเอ๊ะเดลีมะโอเคตัวนี้นะห้บันดันสุกโตเนาะเรว่าจะเก็บรถเดี๋ยงสมอรอรอไฮให้มันสุกก่อนทิศนาบางทีมนเกินม่ได้กินนะเนี่ยไก่มันเหลืองเน่อย จะเก็บมากมาลาเนาะยามันตัวน้อยนี่ฟ้าเก็บเถะนี่นี่ตัดไว้นี่นี่มันเออเดมาเออตัดเออจ่เจ้าไอ้ตัวนึงกเราจะาไปไหว้เนาเอาไปไหว้พูดเลาจะขม้ามบอกไอเอือโน่มาเอือโน่มาเอือโนเออโน่มาเอือโนเอเห็นคิดหนมังมาลานาไอ้น่เน่ยบอกเ ก็เขาก็เบิ่มเรื่อยๆเดี๋ยวเหรอเอ้าอ<ะ>ได้ละเมื่อนั่งอยูไหนเอาไปเลยเอาไปเลยไปทั้งอันนะนั่นเลย,าายเหนนมือนละเมื่ออยู่เดี๋ยวเ <ขอ S 1> ดี <ขอ S 1> <ม>๋ยวขอปิน้นขอปิ้นกล้องก่อนเดี๋ยวเยดี๋ยว มันมีมือจับแล้วนี่สองน่วยนิ่งดูรูปห่อมาเด้อมาเต็มกระตาแล้วเบิ้งดักสิปิน้ไหนเบิ้งเห็นปอดีนเจ้าเจ้าเต็มกระตาและสองน่วยอยู่าพูดอีกสองน่วยยังไม่ได้ออกมาทางนอกกับยังมีอยู่เด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ น้อเอาหอซเดี๋ยวเดี๋ยวเดยวดูเออนเลยเออปลากลาวันน้น่อยแต่เต็มเลยโอ้ยน้อยน้ยนได้รานน่อยนยนี่ได้ระหว่างูทนี้ใช่นี่นะนีปะบอยเห็นน่วยนึงบอกด่ใสเจ๋งเลยนะมาุยเจ้านยน้อยแยังเต็มเลยบอกจะได้เด้อคุณน่ะทางในอ่ะ น่อยน่อยน่อน่อเต็มเ้าจับกันประสิพีเบิมนไอ้มาจุเจ้าอือมดีมะแท็สิปรงบักหลายๆสิเกินบักหลายๆอยู่ใส่ๆมากมาละค่อยมันสิหนาวใส่เองมันค่อยเห็น พี่เจ้าเฮ้ยสอนหมัามาลาคอยยังตึ๊บงามเขียวเดี๋ยวเขียวจนดำพุ่นแล้วญ้ากระลังงามแต่ว่าตัวนั้นเริ่มเลียแหว่วเราบว่ามันหนาวอืมกระจานแบวมาพุ่นนะมามาละ สอนเครื่องปลูกเครื่องฝังเขามึงเนอะมึงมาโอ้โหอหน,นี่ม้าลาขี่นอกอันนี้นะนี่มา้มานะม้าลาโบกขี่นอกอันนี้โอ้เจ็บขี้กันลายน้ำตาย่างบักหลายลายมาจ่ออ๊ยเจ้าพนิชจะแก้บักเพชรมันนี่หรอถ้าจะนวยมันดีน,น,น,นดสุกมันแก่นะ เอาไปเต็เจ็มาเนี่ยตู้เสียดายมึกเล่นน้อยตัดฉิมฮ่องเอร์้งเตอตัดตัดมาถิ่มมือนกับเปลนผไว้นะเรองิตัดหมักเลนเอ้ยบอมเปนหมักเพชรเดี๋ยวพวกเจ้าตัดมาใส่เนี่เมียนเตรียมเสียวเข่าตู้เข่าฟิเซอร์ขโมยเป็นฟิเซอร์เข่าตู้เย็นเมียนบ่ะ นี่ด่งงางงามเมื่อแล้วจุเจ้าเอ้ยสตัรอันนั้นพักแพลวนหนึ่งอันนี้มันพักซันเนอรีนะ่เนาะซันเนอรี่บ้านเฮาซันเนอรี่คือเขาเรื่องซันเนอรี่จีนนะซันเนอรี่บ้านเฮาติดน่อนงแบบใหญ่อันนี้กําลัางตัดอันนาดพักแพลวได้อำลาพี่น้องแล้วได้มันมืดแล้วแบบน,นี้มาพักแพลวห้องงามงามใยมาสัตย์ผ่าน ใบบกใย,ย oh, oh. นี่แต่งานงาม,มันมืดแล้วจ้เจ้าไอ้คอนสว่าน่ะ <are> อือเราบ้างแมนะ mm hmm. เข้าอยู่เห็นเจ้ามันอยากมืดแดล้ได้ oh. ท้องผ้ามืดขึ้นม,มันคำแล้วได้เห็นปะผักตันนี้บ่ ยังบ่อแมนเขายังยังอยู่ว่ะตัดก็ตัดจังไลยจังไลยมันก็สิตายแล้วตัดต้นอันนี้บันนีจเจ้านี่ผักางซันนารีฝั่งต้นที่ขแซบได้จูเจ้าซันนารี่านี้หอมกินกระปิ่นอยวซขามนโได้กินเลย่อเลยพักข่ยงาเงาเอาเอาเอาง่างนะน้องดงดำๆเละๆแห้งๆนบ่แมนดำดำเละๆแห้งพอละ งามจุ๋วเจ้าเอ้ยพักะไักอันนี้มันผักเหี่ย่ผักเี่ยนะผักเบียดนนมบอู้เคื่อนนึงกินจนบดอันนั้นอันนั้นมเมอเลย่อผบกเี่ยบฮงามๆนะโอเคพี่น้องมาเก็บพักตัดพักตัดมากม้าละย่านสุดที่สุดสุดท้ายกับโบจัก แค่สิเก็บอีกชุดหนึ่งกับโบยัยหรอกเพราะว่ามันมันสีหนาวตอนหน้าผ่าสามสีมือกับสีหนาวแล้วโอเคทักท้ายพี่น้องเนาะบ๊ายบายฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องบ๊ายบายสบายดี